อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีม ขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮ์จงประสบแด่บรรดาผู้ปกครอง ตลอดจนนักเรียนที่เคารพรักทั้งหลายครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวิชาอากีดะห์เป็นวิชาซึ่งที่พูดเกี่ยวกับหลักศรัทธาของอัลอิสลาม อยากให้นักเรียนทุกคนตั้งใจในการเรียนหนังสือ ในวิชาอากีดะห์ในครั้งนี้นะครับ เพราะว่า เป็นหนังสือซึ่งที่ ครูถอดนะครับมาจากภาษา มาลายูนะครับที่อยู่ในหนังสือวิชาอากีดะห์ ถ้าหากว่าเป็น โรงเรียนเปิดนะครับ ก็จะให้นักเรียนเนี่ยนะครับเขียนบนกระดาน นะครับแต่ว่า ในสถานการณ์อย่างนี้นะครับครูก็จะแปลให้นักเรียน ได้ดูในวิดีโอที่ครูทำการสอน ถ้าหากว่านักเรียนเนี่ยไม่ มาดูในสิ่งที่ครูได้ทำการสอน ในวิดีโอเนี่ยนักเรียนก็ไม่สามารถในการที่จะทำข้อสอบได้ เพราะว่าในหนังสือวิชาอากีดะห์ที่นักเรียนมีนะครับด้านในเป็นภาษามาลายู นะครับถ้าเกิดผู้ปกครองคนไหนแปลได้ก็แปล ได้ถ้าเกิดผู้ปกครองคนไหนแปลไม่ได้เนี่ยนะครับ นักเรียนเนี่ยนะครับก็ไม่สามารถในการที่จะทำข้อสอบครูได้ อยากให้นักเรียนตั้งใจนะครับในการดูวิดีโอที่ครูทำการสอน แต่ละบทเพราะว่าครูได้คัดลอกมาจากภาษามาลายูที่อยู่ในหนังสือของนักเรียนนั่นเองนะครับเรียนตั้งใจเรียนให้ดีนะครับ วันนี้นะครับ ก่อนที่ เรา จะทำการเรียนการสอนทุกสัปดาห์เพื่อที่จะให้การเรียนการสอนของเรานั้น มีความสิริมงคล อยากให้นักเรียนนะครับอ่านดุอา เพื่อที่จะให้การเรียนการสอนของเรานั้นมีความสิริมงคลนั่นเองนักเรียนยกมือขอดุอาและอ่านดุอาตามครูเลยนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลลอฮุมมัฟตะฮ์อะลัยนา ฮิกมะตะกะ วังชุดอะลัยนา มิลคอซาอินี เราะห์มะติกะ ยาอัรฮะมัรรอฮิมีน อามีนยาร็อบบัลอาลามีน วันนี้นะครับ เราจะเรียนเกี่ยวกับบทที่7แล้วนะครับนักเรียนเรื่องศาสนทูตของอัลลอฮ์ หรือเรารู้จักกันนั่นก็คือรอซูลของอัลลอฮ์นั่นเอง เรามาดูความหมายนะครับ เรื่องศาสนทูตของอัลลอฮ์หรือว่ารอซูลของอัลลอฮ์ ข้อที่1เขาบอกว่า รอซูลคือเพศชายที่อัลลอฮ์ได้ทรงประทานบทบัญญัติศาสนาเพื่อที่จะนำบทบัญญัติเนี่ยมาเผยแพร่ไปยังมวลมนุษย์ทั้งหมด นักเรียนครับ รอซูลนะครับจะต้องเป็นเพศชายนะครับรอซูลไม่มีเพศหญิงนะครับนักเรียน รอซูลก็คือเพศชายที่อัลลอฮ์ได้ทรงประทานบทบัญญัติศาสนาเนี่ยนะครับหรือได้ทรงนะครับประทานบท วะฮีเนี่ยลงมาเนี่ยนะครับเกี่ยวกับบทบัญญัติต่างๆเพื่อที่จะนำมานะครับเผยแพร่ไปยังมวลมนุษย์ทั้งหมดนี่ก็คือนะครับคำว่ารอซูล ต่อไปนะครับ ข้อ2รอซูลคือคนสุดท้ายคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เรารู้กันแล้วนะครับว่ารอซูลคนแรกก็คือท่านนบีอาดัม รอซูลคนสุดท้ายก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ใครจะอ้างว่าเป็นศาสดาท่านนบีมุฮัมมัดใครจะอ้างว่านะครับเป็นท่านรอซูลหลังจากท่านนบีมุฮัมมัดเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะว่าท่านรอซูลนั้นนบีมุฮัมมัดนั้นวะอาคิรุลคอติมุนอัมบิยะเป็นรอซูลนะครับองค์สุดท้ายแล้วนะครับจากบรรดานบีจากบรรดารอซูลต่างๆต่อไปข้อที่3นะครับนักเรียน ตะกี้เรารู้คำว่ารอซูลแล้ว นักเรียนรู้ไหมรอซูลกับนบีแตกต่างกันนะครับนักเรียนดูให้ดีนะจะเป็นข้อสอบนะครับนบีคือใครครับเพศชายที่อัลลอฮ์ได้ทรงประทานบทบัญญัติศาสนามาให้เขาแต่ไม่ได้รับคำสั่งบทบัญญัติเผยแพร่ไปยังมวลมนุษย์ทั้งหมดให้ปฏิบัติส่วนตัว นบีก็คือ นะครับ อัลลอฮ์ได้ทรงบทบัญญัติให้เขามานะครับแต่ นะครับไม่เอาบทบัญญัติของเขานั้น ไปเผยแพร่ไปยังมวลมนุษย์ทั้งหมดให้ นำบทบัญญัตินะครับที่อัลลอฮ์ประทานให้นบีเนี่ยให้ปฏิบัติส่วนตัวตรงนี้มันมีข้อแตกต่างนะครับนักเรียนระหว่างรอซูลกับนบี ให้ดีนะครับเผื่อเป็นข้อสอบนะครับนักเรียนรอซูลก็คือเพศชายที่อัลลอฮ์ได้ส่งมาเนี่ยนะครับประทานบทบัญญัติศาสนาเนี่ยเพื่อที่จะนำบทบัญญัติเผยแพร่ไปยังมวลมนุษย์ทั้งหมด นะครับเผยแพร่ทั้งหมดเลยนะครับในสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลานั้นได้ประทานเป็นวะฮีลงมาเนี่ยท่านรอซูลจะต้องเผยแพร่มนุษย์ทั้งหมด แต่ท่านนบีเนี่ยนะครับอัลลอฮ์ประทานให้ท่านนบีเนี่ยบทบัญญัติต่างๆเนี่ย แต่ไม่ให้ท่านนบีนั้นไปเผยแพร่ไปยังมนุษย์ ให้ท่านนบีนั้นปฏิบัติส่วนตัวนี่ก็คือนะครับข้อแยกระหว่างรอซูลกับนบีนักเรียนต้องทำความเข้าใจให้ดีนะครับ เพื่อที่จะนักเรียนเนี่ยนะครับสามารถในการที่จะนำไปบอกได้หรือว่าเอามาเป็นข้อสอบ นะครับเพื่อที่ครูจะนำเป็นข้อสอบนะครับนักเรียนก็ ดูให้ดีนะครับข้อแตกต่างระหว่างรอซูลกับท่านนบี ต่อไปข้อ4ครับนักเรียนหน้าที่ของท่านรอซูลคือเพื่อนำศาสนาอิสลามไปยังมวลมนุษย์ทั้งหมด นะครับ หน้าที่ของท่านรอซูลก็คือนะครับเพื่อนำศาสนาอิสลามเนี่ย ไปเผยแพร่ไปยังมวลมนุษย์ทั้งหมด นะครับที่อัลลอฮ์ส่งบรรดารอซูลมาเนี่ยนะครับก็มีหน้าที่เหมือนกันนะนักเรียน ก็มีหน้าที่เหมือนกันนะครับนักเรียนนะครับหน้าที่ของท่านรอซูลก็คือนำศาสนาอิสลามเนี่ยไปยังมวลมนุษย์ทั้งหมดนั่นเองไปประกาศให้กับมวลมนุษย์ทั้งหมดเองนี่ก็คือหน้าที่ของท่านรอซูล นะครับอ้าวต่อไปนะครับนักเรียน รอซูลข้อ4นะครับที่เราจำเป็นต้องรู้จักมีอยู่25ท่าน รอซูลที่เราจำเป็นจะต้องรู้จักเนี่ยอยู่ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยวาญิบที่เราจะต้องรู้จักจำเป็นที่เราจะต้องรู้จักมีอยู่25ท่านด้วยกัน นะครับนบีท่านที่หนึ่งก็คือนบีอาดัม นะครับ อิดรีส2อิดรีสนะครับ3นัว4ฮูด5ซอและห์ นะครับอิบรอฮีมนะครับ ลูตนะครับ7ลูต8อิสมาอีล9อิสฮาก10ยะกูบ11ยูซุฟ12อายุบ12อายุบ13ซุนกิฟลี14ซุอัยบ15มูซา16ฮารูน17ดาวูด18สุไลมาน19อินยา20อันยาซะ21ยูนุส22ซะการิยา23ยะฮยา24อีซา25ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองนะครับนี่ก็คือรอซูลที่เราจำเป็นจะต้องรู้จักมีอยู่25ท่านที่เราสามารถในการที่จะร้องเพลงนะซีดได้นะครับนักเรียน อาดัมอิดริสนูฮุซอละห์ อิบรอฮีมลูรอิสมาอีลอิสฮากยะกูบยูซุฟอายุบซุอิบมูซาฮารูนซุนกิฟลีดาวูดสุไลมานอินยอันยาซายูนุสซะการิยายะฮยาอีซาวะอาคิรุคอติมุลอัมบิยะ มูฮัมมัดอัลมุสตอฟานี่ก็คือนะครับบรรดารอซูล25ท่านที่เราจำเป็นจะต้องรู้จักอ่านลำอ่านต่อไปครับนักเรียน5จำนวนรอซูลบางนักปราชญ์บอกว่านะครับนักปราชญ์ก็คือผู้ที่นะครับ ผู้ที่มีวิชาความรู้นะครับในวิชาเตาฮีดหรือว่าวิชาอะกีดะห์หรือว่าวิชาอุซูลุดดีนเนี่ย นะครับก็คือนักปราชญ์ก็คือผู้ที่มีความรู้ในวิชาเตาฮีดวิชาอะกีดะห์หรือว่าวิชาอุซูลุดดีนเนี่ยบอกว่า รอซูลเนี่ยนะครับมี313 314 315เอาไว้นะครับออกข้อสอบนะครับนักเรียนนะครับ เรามาดูนะครับ จำนวนมาดูจำนวนนบีเนี่ยรอซูลนะครับเมื่อกี้รอซูลไปแล้ว จำนวนนบีเนี่ยบางนักปราชญ์บอกว่ามีเท่าไหร่ครับ 124,000 ท่านนั่นเองนะครับนี่ก็คือบางนักปราชญ์หรือว่าบางนักวิชาความรู้ของวิชาตะวิดอากีดะห์เนี่ยกำหนดว่า ท่านรอซูลเนี่ยนะครับ มีทั้งหมด รอซูลมีทั้งหมด313 314 315ส่วนบางนักปราชญ์นะครับบอกว่า ท่านนบีมี 124,000 ท่านนั่นเองนะครับ ต่อไปก็6รอซูลซึ่งที่ยังไม่เสียชีวิตมีอยู่2ท่านนั่นก็คือ1นบีอีซา2นบีอิดริส2ท่านนี้ยังไม่เสียชีวิตนะครับนบีอีซาเนี่ยจะมาประกาศศาสนานะครับจะมาลงมาอีกครั้งหนึ่งก็คือในวันอาคิเราะห์นั่นเองส่วนนบีอิดริสเนี่ยนะครับนักปราชญ์ว่าตอนนี้นบีอิดริสอยู่ในสวงสวรรค์ของอัลลอฮ์นั่นเองนี่ก็คือนะครับ เรื่องศาสนทูตของอัลลอฮ์นั่นเองอยากให้นักเรียนนะครับตั้งใจในการเรียนหนังสือนะครับตั้งใจฟังและก็เอาความรู้ที่ได้นั้นไปบอกคนอื่น ก็ก่อนจบ ให้นักเรียนอ่านดูอานะครับ ป้องกันโรคระบาด นะครับนักเรียนอ่านดูอาตามครูเลยนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลลอฮุมมะอินนี อะอูซุบิกะ มินัลบารอซี วัลจุนูนี วัลจุซามี วะมินไซยิอิลอัสกอมีอามีนยาร็อบบัลอาลามีนนะครับก็ก่อนจบมีเพลงนาซีดนะครับ เรามาทวงเพลงนาซีดการเพลงนาซีดตอละอัลบะดรูอะลัยนานะครับช่วยกันร้องนะครับ รอซูลัลลอฮ์ ฮะบีบัลลอฮ์นบีอัลลอฮ์ชะฟีอัลลอฮ์ طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع นะครับไปหัดร้องมานะครับเพลงนะซีดตอละอัลบะดรูอะลัยนา ก็ครูขอจบวิชาอากีดะห์ไว้เท่านี้นะครับและเจอกันในสัปดาห์หน้าใหม่นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์